สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง F Auto Garage วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับรถยนต์สุดล้ำจากอนาคตที่หลายคนรอคอยกันมานานนั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Lexus LF-ZC รถยนต์พลังงานไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่เป็นก้าวสำคัญของแบรนด์ Lexus ในการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคของยานยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบครับ พูดได้เลยว่าคันนี้ไม่ใช่แค่สวย แต่ยังแสดงให้เห็นถึงแนวคิดของอนาคตรถยนต์ไฟฟ้าที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีอัจฉริยะ ความหรูหราและสมรรถนะที่เหนือชั้นเราจะไปดูพร้อมกันครับทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาคาดการณ์ในประเทศไทย ขีดขีดขีด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Exterior ก่อนเลยครับต้องบอกว่า Lexus LF-ZC สองพันยี่สิบหก มากับรูปลักษณ์ที่ดูราวกับหลุดออกมาจากหนังไซไฟ โครงสร้างตัวถังได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Provocative Simplicity คือความเรียบแต่โดดเด่นเส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์ ด้านหน้ารถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ Spindle Body Design ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Lexus ยุคใหม่ไม่มีช่องระบายอากาศแบบรถน้ำมัน แต่ใช้การออกแบบให้ดูเหมือนเป็นโครงสร้างเดียวกับกันชน เพิ่มความสปอร์ตและล้ำยุคไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix Adaptive Beam ที่ดีไซน์แคบเรียวยาวส่องสว่างอัตโนมัติตามสภาพถนน ข้างตัวรถใช้มือจับประตูแบบซ่อนอัตโนมัติ พร้อมกล้องมองข้างแทนกระจกช่วยลดแรงต้านลมเสริมให้รถดูหรูและเทคโนโลยีขั้นสูง ส่วนล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วลายใหม่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหราพร้อมระบบล้อหมุนตามพวงมาลัย Rear Wheel Steering ช่วยให้เลี้ยวง่ายขึ้นในเมืองและมั่นคงบนทางด่วน ท้ายรถเป็นอีกจุดที่สวยสะดุดตาไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Bar ยาวเต็มแนวพร้อมโลโก้ LEXUS เรืองแสงที่ดูหรูหราตัวกันชนท้ายมีดีไซน์เรียบเนียนและใช้วัสดุที่ลดแรงต้านอากาศ รวมถึงมีสปอยเลอร์หลังคาเสริมความสปอร์ต โดยรวมแล้วภายนอกของ LF-ZC ให้ความรู้สึกเหมือนรถยนต์แห่งอนาคตที่พร้อมลงถนนจริงทุกเมื่อ ดูหรูทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆครับ ขีดขีดขีด มาต่อกันที่ภายใน Interior ซึ่งเป็นจุดที่ Lexus ภูมิใจมากเพราะนี่คือห้องโดยสารที่ผสมผสานความหรูหรากับเทคโนโลยีขั้นสูงแบบเต็มขั้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบกับห้องโดยสารที่เน้นแนวคิด Tazuna Concept ซึ่งคือการเชื่อมโยงคนขับกับรถให้เป็นหนึ่งเดียว แดชบอร์ดดีไซน์มินิมอลเน้นเส้นสายโค้งเรียบใช้วัสดุพรีเมียมทั้งแผงเช่นหนังแท้ไม้แท้และอลูมิเนียมขัดมันเบาะนั่งใช้วัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูงตามแนวคิดรักโลก แต่ยังให้ความรู้สึกหรูเหมือนเดิม จอแสดงผลหลักเป็นแบบ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่โค้งรับกับแผงคอนโซลพร้อมระบบ Infotainment ใหม่ล่าสุด Lexus Interface ที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ระบบนำทาง เอ อาร์ Navigation และการเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยเป็นแบบ Yoke Steering คล้ายเครื่องบินเจ็ตเพิ่มความล้ำส่วนจอผู้ขับเป็นแบบ Head Up Display ขนาดใหญ่เต็มกระจกหน้าแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์เช่นความเร็วแผนที่และสถานะของระบบไฟฟ้า เบาะหลังให้ความสบายสุดยอดด้วยพื้นที่ขาและศีรษะกว้างขวาง พนักพิงสามารถปรับอัตโนมัติพร้อมระบบนวดและปรับอุณหภูมิได้อิสระ มีหลังคากระจกพาโนรามิกที่ปรับแสงได้ตามความต้องการ ระบบเสียงเป็นแบบ Mark Levinson Premium สาม ดี Surround ให้คุณภาพเสียงระดับสตูดิโอพร้อมระบบตัดเสียงรบกวนจากภายนอก Active Noise Control ทำให้ห้องโดยสารเงียบและสงบสุดๆ พูดได้เลยว่าภายในของ Lexus LF-ZC สองพันยี่สิบหก คือความสมบูรณ์แบบของคำว่าหรูหราแห่งอนาคต จริงๆ ครับ ขีดขีดขีด ต่อมาคือสมรรถนะ Performance ซึ่งถือเป็นหัวใจหลักของรถคันนี้ Lexus LF-ZC สองพันยี่สิบหก พัฒนาบนแพลตฟอร์ม Lexus Modular อี วี Architecture แอล อี เอ ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า Dual Motor All Wheel Drive ให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ สี่ร้อยสามสิบ แรงม้า และแรงบิดกว่า หกร้อย นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน สี่จุดสอง วินาทีเทียบเท่ารถสปอร์ตชั้นนำเลยทีเดียว แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ลิเธียมไอออน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และรองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charge จาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบห้า นาที ระบบช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับความสูงของตัวรถอัตโนมัติ ให้ทั้งความนุ่มนวลและการเกาะถนนดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางออฟโรดเล็กน้อย ระบบขับเคลื่อนยังมาพร้อม Direct สี่ Intelligent Drive Control ที่สามารถควบคุมแรงบิดแยกแต่ละล้อได้อย่างแม่นยำ ทำให้การเข้าโค้งมั่นคงและปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ เช่น Eco Normal Sport และ อี วี Boost สำหรับการขับขี่เต็มกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้า เรียกได้ว่าขับสนุกแต่ยังคงความหรูหราแบบ Lexus อย่างแท้จริงครับ ขีดขีดขีด และสุดท้ายคือเรื่องของราคา Price ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด ในต่างประเทศราคาคาดการณ์ของ Lexus LF-ZC สองพันยี่สิบหก จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่จุดสอง ล้านบาทไทย ประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้านำเข้าอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ราคาน่าจะทะลุ ห้า ล้านบาทขึ้นไปเนื่องจากภาษีนำเข้าและค่าขนส่งครับ อย่างไรก็ตาม Lexus ประเทศไทยมีแนวโน้มที่จะประกอบรุ่นนี้ในประเทศ เพื่อให้ราคาลดลงและเข้าถึงตลาดกลุ่ม luxury ไฟฟ้าได้มากขึ้น ซึ่งอาจทำให้ราคาเริ่มต้นอยู่ราวๆ สี่จุดห้า ล้านบาท ขีดขีดขีด สรุปแล้วครับ Lexus LF-ZC สองพันยี่สิบหก คือรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ได้มาแค่สวยหรือแรง แต่เป็นการประกาศศักดาของ Lexus ว่าพวกเขาพร้อมแล้วสำหรับอนาคตรถยนต์ไฟฟ้าที่หรู หัวใจสปอร์ตและใส่ใจสิ่งแวดล้อมในเวลาเดียวกัน ภายนอกล้ำสมัยภายในหรูหราเต็มเทคโนโลยีขับขี่นุ่มแต่แรงราคาสมฐานะกับแบรนด์ระดับพรีเมียม ใครที่มองหารถไฟฟ้าหรูสำหรับอนาคต บอกเลยว่าคันนี้คือ The Future of Luxury อี วี อย่างแท้จริงครับ และนี่คือรีวิวแบบเต็มของเราในวันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม F Auto Garage เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ